วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง
ลอยกระทงตรงกับวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 มีที่มาจากความเชื่อทางพระพุทธศาสนาและศาสนาฮินดู ตลอดจนพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับน้ำ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตและวัฒนธรรมของคนไทย แสดงออกถึงความกตัญญูซึ่งเป็นคุณธรรมหนึ่งของเราชาวไทย ที่รู้จักสำนึกบุญคุณของสายน้ำและแผ่นดินถิ่นเกิดประเพณีลอยกระทงได้รับการขึ้นทะเบียนจากกระทรวงวัฒนธรรมเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติตั้งแต่พุทธศักราช 2554 สาขาแนวปฏิบัติทางสังคม พิธีกรรม ประเพณี เทศกาล เพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟู คุ้มครอง และส่งเสริมมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ในปี 2563 กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม ได้บูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ในการกำหนดแนวทางและมาตรการส่งเสริมประเพณีลอยกระทง ภายใต้แนวคิด ลอยกระทงวิถีใหม่ สืบสานวัฒนธรรมไทย ดังนี้ 1. ลอยกระทงวิถีใหม่ด้วยการดำเนินกิจกรรมลอยกระทงให้สอดคล้องกับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ของกระทรวงสาธารณสุข ขณะเดียวกันก็ให้คำนึงถึงการรักษาความปลอดภัยในด้านอื่นๆของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย 2. สืบสานวัฒนธรรมไทย ผ่านการจัดกิจกรรมลอยกระทงตามประเพณีนิยมของแต่ละพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงพื้นบ้าน การแต่งกายไทย หรือใช้ผ้าไทยตามอัตลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่น เพื่อแสดงออกถึงตัวตนที่งดงามของชุมชน อีกทั้งยังเป็นการอนุรักษ์และสืบทอดประเพณีที่ดีงามทุกคนก็สามารถร่วมมือร่วมใจกัน สืบสานประเพณีลอยกระทงของไทยด้วยวิถีใหม่ เน้นการใช้กระทงที่ย่อยสลายง่าย ไม่ทำลายธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ก่อนหรือหลังทำกิจกรรม ควรล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือน้ำสะอาดทุกครั้ง ที่สำคัญต้องสวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้า 100% งดการดื่มสุรา เมาไม่ขับ หลีกเลี่ยงการเล่นวัสดุที่ก่อให้เกิดอันตรายในที่สาธารณะ และพร้อมใจกันตั้งจิตส่งกำลังใจให้ชาวโลก รอดพ้นวิกฤตโรคระบาดและภัยพิบัติต่างๆ กระทรวงวัฒนธรรม ร่วมมือกับทุกภาคส่วน มุ่งมั่นส่งเสริมประเพณีลอยกระทง เพื่อสร้างรายได้ ชื่อเสียง และเอกลักษณ์ของชุมชน เผยแพร่และสร้างความนิยมสู่ประเทศสมาชิกในอาเซียนและสังคมโลก ตลอดจนมุ่งเน้นการตระหนักรู้ และส่งเสริมการลอยกระทงให้ปลอดภัย สอดคล้องกับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ภายใต้แนวคิด ลอยกระทงวิถีใหม่ สืบสานวัฒนธรรมไทย คนไทยจึงมิได้เป็นเพียงผู้ต้อนรับนักท่องเที่ยว หากแต่คือผู้ที่ธำรงรักษาสาระคุณค่าที่แท้จริงของประเพณีลอยกระทงสืบไป คาดว่าจะมีประชาชนทั้งชาวไทยและต่างชาติร่วมงานจำนวน 4,300,000 คน ก่อให้เกิดรายได้หมุนเวียน 4,300 ล้านบาท
บุญจะส่งให้เราสุขใจ